เฮ้เฮ้สวัสดีครับซึ่งตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus Freddy and Friends on Tour ตอนที่สองมาแล้วก็ผมนะซึ่งก็มา มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะเว้ยโอเคมาก่อนจะมาทำคลิปมาซึ่งมาจะเป็นอะไรกันแน่มา ผมยังไม่ได้ดูนะมาเอาอีกก็ดิ โอเค intro ก็เหมือนเดิมนะมา โอเค intro เหมือนเดิมอืม อันนี้รู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมใช่ไหม โอ้คราวนี้เป็นร้านพิซซ่าเนาะสังเกตจากไอ้กล่องไฟ โอเคมาแล้วนี่มาที่ร้าน นี่ อืม แอนิเมชันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเหมือนเดิมนะ เออโอเค แล้วแล้วจะมีอะไรแบบซ่อนลับไหม ปั๊บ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  พูดภาษาไก่นี่ โอ้โห ตอนนี้มีกล้าบอกเอ้ยวิ่งหนีแล้ว อืมน่าสนใจให้ วิ่งไล่ที่ร้านพิซซ่าแทน แล้วก็เหมือนเดิมนะอ่าโอเคโอเคเหมือนเดิม เฮ้ยไอ้เชี่ยเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เราจะเห็นความลับแล้วไหม เออความลับกริชนะ อืมโอเคนี่คือบอนนี่ไปซ่อนในไห อ่าแล้วก็โดนจับคอนเซปต์เหมือนเดิมเอนโดก็เหมือนเดิมมา อืมโอเคก็ตกใจเหมือนเดิมบอนนี่ไม่ตกใจหรอวะหรือว่าแกเป็นหุ่นยนต์
Hopping into the jalopy, gonna go for a ride to the pizza shop with our friends.
เฮ้ยตอน นี้เพลงเปลี่ยนไป เราจ้าง การโดดลงไปในอุโมงค์แต่ขึ้นรถ อ่า
We're jumping and rocking till the sun goes down.
รู้สึกว่าตอนนี้เพลงเปลี่ยนเนาะ
The moon is shining forever and ever.
และพระจันทร์ส่อง แสงตลอดไปและตลอดไป เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้ โอ้โหมาแบบตัวน่ากลัวเลย ไอสองตัวนี้เห็นชัดมาก โอเคมีวันจำหน่ายไหม อืม โอเคเหมือนเดิม อันนี้ผมคาดไม่ออกจังว่าจะเกมออกวันไหนผมว่าจะปีหน้าโอเคหลังจากผมก็ดูจนจบคลิปใช่ไหมมามาดูความลับที่ผมก็เห็นว่าอะไรแบบกรีซแบบบางนะไปชมกันเลยโอเคความลับนี่มันก็จะอยู่ตรงในช็อตนี้ไงโอเคมา ตอนนี้นะ ทันไหมเฮ้ยเชี่ยเห็นอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวก่อน อึ๊บอืมโอเคเราจะเห็นภาพตัวละครใหม่ ไอตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ไหนก็คือมอนกอมอรี่เออตัวนี้เป็นจระเข้ไม่ดิ alligator เออตัวนี้ alligator นะ เนี่ยนี่คือฟันแบบแหลมโอ้โห my god คนน่ากลัวเลยแล้วก็สภาพนี้ เราจะเห็นว่าเป็น endoskeleton นะเราจะไม่เห็น รายละเอียดใบหน้าที่ชัดเจนแล้วก็จะมี ตามตัวเนี่ยรอยผุพังเหมือนกับไอ้แกมล็อกชิก้า ในภาพสุดท้ายโอเคซึ่งผมไม่ได้ทำรีวิวภาพนั้นมานั่นก็ทำนี้ก่อน อืมโอเครู้สึกว่าจำได้ว่าไอ้มอนกอมอรี่ใส่แว่นแต่คราวนี้ไม่แต่ว่าไอ้แว่นเนี่ยก็หายไปนะ โอเคแล้วก็ช็อตต่อมานี่คือ เนี่ยเขาเขาร้องเพลงบอกว่าพระจันทร์ส่องแสงตลอดไป เนี่ยเนี่ยเพราะอันนี้ผมยังไม่อ่านนะพวกเรากระโดดโลดเต้นกันจนพระอาทิตย์ลง แล้วก็พอในตอนท้ายเนี่ยดูนะ โอเคนะนี่ไงนี่ไง เนี่ยเราต้องสังเกตเห็นว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ย แต่ไอ้แหลมๆเนี่ยผมว่ามันจะเปลี่ยนตัวละครไหมนี่ไงนี่ไง โอ้โหตาแดงเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย นี่เดี๋ยวไปดู slow motion ก่อน อืมดูดิดูดิมันจะมาแบบไหน นี่เนี่ยไอ้น้ำน้ำเนี่ย นี่ไอ้น้ำน้ำนี่แหละ โอเคมันก็ออกมานี่เห็นไหม ตัวละครมาตัวนี้เห็นชัดมากที่สุดในตัวละครตัวนี้เนี่ย แล้วก็พอหมุนไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บมึงพอหมุนไปกลายเป็นตอนกลางคืน โอเคโอเคในข้อมูลนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับโอเคไว้แค่นี้ก็วันนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นนะซึ่งคลิปนี้ก็จะสั้นนะเพราะว่าไม่มีอะไรความลับซ่อนมันจะมีอยู่แค่นี้นะ โอเคสำหรับถ้าจะไปดูไอ้คลิปนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ได้เลยนะซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ตอนที่สามนี้จะมาไหมผมว่าน่าจะไม่มันไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมากี่ตอนนะโอเคถ้าแบบ Freddy and Friends on Tour ตอนใหม่เนี่ยผมก็จะอ่านทันทีนะ โอเคพอขอย้ำนะโอเคไว้แค่นี้ก็พอนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นกันนะเดี๋ยวจะจะกดติดตามแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์นั่นเลยแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย